ในเรื่องมากที่สุดในโลก
ทำไมเขาไม่ทำอะไรไลฟ์อะ
เดี๋ยวเขาไปอัพลง YouTube เดี๋ยวแท็กไปให้
โอ้ไม่เอาอ่ะอายอ่ะละ
<laughs> น่ารักสุดยอด ถือเร็ว
ตัวนี้ใส่กับชุดไหนคะ ชุดไหนก็ได้นะ
ชุดไหนก็ได้ค่ะ
เสื้อกล้ามใส่กับกางเกงขายาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นี่สุดยอดเลย โอ้ยเสื้อแขนยาวพี่เขาน่ารักอะตัวเอง
ไหนอะ
เนี่ยที่พี่เขาใส่อะ
สวัสดีค่ะ ต้องมาสมัครเป็นพนักงานแล้วแหละ
จริงเหรอพี่ หนูสมัครได้ไหม
จะเป็นชุดฟอร์มพนักงานค่ะ
หนูสมัครได้ไหม
ตอนนี้ที่ร้านเต็ม กับเสื้อนี้นะคะ
ตัวไหนตัวเอง ตัวนี้แหละ
สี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 น้ำน้ำตาลเอาสีไหนอะ
สีไหนก็ได้ไม่เป็นไรใส่ใส่ไปเหอะ หล่อเหมือนกัน
น่ารักว่ะ
ครีมเนาะลูกอื่นโดนนั่น
พี่ให้ไม้แขวนด้วยปะคะ
ให้ค่ะ
น้ำซื้อเสื้อไม่ได้ไม้แขวนด้วย
ตัวเองถือเร็ว
สองตัว ตัวนี้ของหนึ่งตัวนี้ของกุ้ง
ของกุ้งหล่อมาก
ตัวนี้ของน้ำตาลน่ะนี่แต่ของหนึ่งจะมีกระโปรงด้วยนะดูนี่ของหนึ่งจะมีกระโปรงด้วย
แรดมากสุดๆเป็นไงโธ่พี่ติดกระดุมเม็ดล่างเม็ดเดียวนะคะ
ได้ค่ะ
นะไม่เดี๋ยวของน้ำตาลเดี๋ยวเขาไปซื้อเสื้อกล้ามให้เขาเจอสองตัวซื้อมาสองตัวของเขาด้วยเออก็ดีเนาะเวลาถ่ายรูปก็ถอดตัวนี้ออก
ดีมาก พี่ซื้อครบเท่าไหร่ได้บัตรสมาชิกฟรีอะค่ะ
ซื้อครบทุกแปดร้อยบาทค่ะ
วันนี้เราได้
ได้สองใบ
สองใบด้วย เขาเอาใหม่อีกใบหนึ่งเลย ใบนั้นไม่สนเลย
คิดเงินเลยหรือเปล่าคะ
โอเคค่ะ
หนึ่ง